สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสมาร์ทโฟนที่กำลังมาแรงตอนนี้ Nothing Phone 3 เพิ่งเปิดตัวกันไปหยกๆเมื่อคืนนี้เองนะครับผม แบรนด์นี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดล้ำ กล้องที่โหดขึ้น แบตเตอรี่ที่อึดกว่าเดิม ไปจนถึง Glyph Matrix ที่มาแทน Glyph Interface แบบเดิมๆ บอกเลยว่ารอบนี้ Nothing เขาเล่นใหญ่ อยากรู้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ถ้าจะพูดถึง Nothing Phone 3 ต้องเริ่มที่งานดีไซน์ก่อนเลย ตัวเครื่องยังคงเอกลักษณ์แบบโปร่งใสตามแบบฉบับของ Nothing แต่อัปเกรดมาเป็น Tri-Column Design นะครับ ที่แบ่งด้านหลังออกเป็น สาม ส่วน ตรงเนี้ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแผนที่รถไฟใต้ดินของนิวยอร์กดูโฉบเฉี่ยวมีสไตล์ นอกจากนั้นยังกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกแปด อีกด้วย ตัวกล้องหลังวางแบบอสมมาตรไม่เหมือนใครดูแปลกตาแต่มีสไตล์เหมือน Nothing กำลังบอกกับเราว่าเราจะไม่เหมือนใคร นี่คือดีไซน์ที่กล้าฉีกทุกกฎเกณฑ์ กล้าที่จะแตกต่างไม่เดินตามใคร มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับผม Glyph Matrix ลืม Glyph Interface แบบเดิมๆไม่ได้เลยนะครับ เพราะเจ้าตัว Nothing Phone 3 เข้ามาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่มีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า ดวงด้วยกัน ตั้งอยู่มุมขวาบนของด้านหลังเครื่องครับ หน้าตาตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวหน้าจอของ Game Boy ยุค เก้าสิบ แต่ว่าตัวนี้เก๋ากว่าเยอะ มันไม่ใช่แค่ไฟกระพริบนะครับ มันแสดงข้อมูลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนระดับแบตเตอรี่นาฬิกา ไปจนถึงการเล่นเกมต่างๆ อย่างเช่นเกมเป่ายิงฉุบเกมหมุนขวด หรือว่าจะแสดงเป็นวิดีโอก็ได้ ที่เจ๋งคือ Nothing เนี่ยเขาเปิด เอส ดี เค ให้ Developer สร้าง Glyph Toy ได้เองนะครับ ในอนาคตเราจะอาจได้เห็นแอปหรือเกมเจ๋งๆเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆ แล้วเขายังมีตัว Glyph Button นะครับ ปุ่มกลมๆที่อยู่ด้านล่างเครื่องตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ให้คุณสามารถสลับโหมดต่างๆของตัวหน้าจอ Glyph ได้โดยที่ไม่ต้องแตะหน้าจอหลักเลยครับผม ลองนึกภาพสิครับ มันเหมือนมีป้ายไฟส่วนตัวที่บอกทุกอย่างให้คุณรู้ แถมยังสนุกและมีสไตล์ ที่ด้านข้างเครื่องก็จะมีปุ่มพิเศษเพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งครับผม Essential Key ปุ่มนี้ไม่ใช่แค่ปุ่มธรรมดาครับ มันคือผู้ช่วยส่วนตัวที่ Nothing ยกมาจาก Nothing Phone สาม เอ นั่นเอง สามารถทำได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการกดค้างเพื่อบันทึกเสียง หรือว่ากดหนึ่งทีเพื่อแคปหน้าจอ แล้วก็สามารถบันทึกย่อต่างๆเอาไว้ได้ แล้วก็จะมาเก็บอยู่ใน Essential Space ให้เรากลับมาหาสิ่งที่เราบันทึกไว้ได้อย่างง่ายดาย พร้อมการจัดเรียงให้เป็นระเบียบด้วย เอ ไอ มาถึงเรื่องกล้องกันบ้างครับผม Nothing Phone 3 อัปเกรดกล้องกันมาแบบจัดเต็มครับผม เทียบกับ Nothing Phone สอง ที่มีแค่กล้องคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สอง ตัว ใน Phone สาม เนี่ยเขาเพิ่มกล้องมาเป็น สาม ตัวเลยครับผม และที่สำคัญคือความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวเลย ตัวกล้องหลักเองได้รับการอัปเกรดเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้วเก็บแสงได้ดีขึ้น เก็บสีสันต่างๆได้ดีขึ้นมาพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ตัวนี้ตัวเดิมครับผมมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา และที่เพิ่มเข้ามาคือตัวกล้องซูมเลนส์ periscope สาม เท่าครับผมที่สามารถถ่าย macro ได้ด้วยตัวนี้ครับผม และกล้องหน้าเองก็ได้รับการอัปเกรดเช่นเดียวกันครับผมจาก สามสิบสอง ล้านพิกเซล ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากับตัวอื่นในกล้องหลังเลยทีเดียว ที่สำคัญคือรองรับการถ่ายเซลฟี่วิดีโอ สี่ เค ได้ด้วยครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์อัลกอริทึมในการประมวลผลภาพตัวใหม่ครับ True Lens Engine สี่ นะครับ ตัวนี้ใช้ เอ ไอ ช่วยถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้สว่างและคมชัดนะครับ มี Ultra เอ็กซ์ ดี อาร์ วิดีโอรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็รองรับ Slow Motion สองร้อย สี่สิบ เอฟ พี เอส ที่ Full เอช ดี ด้วยครับ และด้านหลังจะเห็นว่าจะมีจุดสีแดงๆอยู่จุดหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นไฟสถานะเพื่อบอกว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับผม ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่เหมาะสำหรับสายครีเอเตอร์มากๆครับ ด้านหน้าจอนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียดอยู่ประมาณ หนึ่งจุด ห้า เค ครับผม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และความสว่างสูงสุดทำได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits นะครับผม รองรับการแสดงผลสีสันระดับ เอช ดี อาร์ สิบ plus ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือขอบหน้าจอเขาบางลงกว่าเดิมอีกนะครับผม ให้ภาพที่เต็มจอกว่าเดิมตัวเครื่องที่จับถนัดมือยิ่งกว่าเดิม มาถึงหัวใจของเครื่อง Nothing Phone 3 กันบ้างนะครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาจากเดิมมากๆ ใช้ชิปเซ็ตตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ผลิตด้วยเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ต้องบอกว่าเป็นชิปเซ็ตระดับรองเรือธงของ Snapdragon ในปีนี้เลยทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Nothing Phone สอง ต้องบอกว่าแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Nothing OS สามจุดห้า บนพื้นฐานของ Android สิบห้า นะครับ แถมสัญญาอัปเดต Android ถึง ห้า ปีและอัปเดตความปลอดภัยถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยเรื่องแบตเตอรี่ครับผมมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ใช้เทคโนโลยีตัวซิลิคอนคาร์บอนที่ให้ความหนาแน่นพลังงานที่สูงกว่าเดิม อัปเกรดจาก Phone สองให้แบตเตอรี่มา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานถึง แปดสิบ ชั่วโมงในการทดสอบของ Nothing เองครับผม รองรับการชาร์จเร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จแบตเต็มใน ห้าสิบสี่ นาทีเท่านั้น พร้อมรองรับการชาร์จไร้สายที่ สิบห้า วัตต์ และมี Reverse Wireless Charging ที่ ห้า วัตต์อีกด้วย เมื่อเทียบกับ Nothing Phone สอง ที่ชาร์จแค่ สี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นต้องบอกว่าทั้งอึดกว่าแล้วก็เร็วกว่าเลยครับ ต้องบอกว่า Nothing Phone สาม ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน มันคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่กล้าแหวกแนว กล้องที่อัปเกรด หน้าจอที่สวยคมชัดประสิทธิภาพสุดแรง และแบตเตอรี่ที่อึดทน Glyph Matrix และ Essential Key ยิ่งทำให้เครื่องนี้มีตัวตนที่ไม่เหมือนใคร มาดูเรื่องราคากันบ้าง ตอนนี้ราคาไทยยังไม่มานะครับผม แต่ว่าราคาของสหรัฐอเมริกามาแล้ว มาด้วยกัน สอง ความจุ ความจุแรกคือแรม สิบสอง พื้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดี นะครับ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ อีกความจุคือแรม สิบหก พื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าราคาก็ทำมาน่าสนใจมากๆเลย ตัวนี้มั่นใจว่าเข้าไทยในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เข้าไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้เลย ส่วนใครงบไม่ถึงตอนนี้แนะนำ Nothing Phone สาม เอ Pro ก่อนนะครับผม ใช้ชิปตัว Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม กล้องหลัง สาม ตัว ห้าสิบบวกห้าสิบบวกแปด ล้านพิกเซลน่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ใน YouTube Shopping ไปกดกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ